ญาณที่ยี่สิบเอ็ดในญาณเจ็ดสิบสาม ตีระนัตยานุเทศ ว่าด้วยตีระนัตถญาณ ได้แก่ปัญญาเป็นเครื่องกำหนดรู้ หรือเรียกว่าตีรณปริญญา ปัญญากำหนดรู้ด้วยการพิจารณา พิจารณาอะไร พิจารณาขันธ์ห้า หรือพิจารณาสภาวธรรมของนามรูป ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจตรงตามความเป็นจริงว่า เป็นสิ่งที่ว่างเปล่า ไม่ใช่ของของเรา ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา รูปก็เป็นเพียงรูป นามก็เป็นเพียงนาม คือรูปกายและนามกายที่รวมกันเข้าเป็นตัวตนของเรานี้ ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรา เป็นเรา เป็นตัวตนของเรา เป็นตัวตนของบุคคลอื่นสัตว์อื่น เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง ล้วนแต่เกิดและดับ แปรเปลี่ยนว่างเปล่า คือเป็นไปตามอำนาจของความเป็นจริง เป็นไปตามธรรมดา เป็นไปตามปกติ ได้แก่เกิดขึ้นและดับไป ดับไปแล้วก็แปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อดับและแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วย่อมเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย รูปก็เป็นเพียงรูป คือสภาวะที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเป็นของของใคร ไม่รู้ว่าเป็นรูปใคร ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ไม่รู้ว่าใครจะรัก หรือใครจะชัง รูปก็คงเป็นรูปอยู่อย่างนั้น คือไม่รู้อะไรเลยตามที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่รูปก็เกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น คือเกิดจากกิเลสอันประกอบไปด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรม ซึ่งดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารหล่อเลี้ยง รูปเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา ความเป็นจริงของรูปที่ประกอบไปด้วยเหตุและปัจจัย เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตก็ตาม ส่วนนามกายคือจิตและเจตสิกก็เช่นเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ไม่คงที่อย่างเก่า เมื่อดับไปแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้วย่อมเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน เมื่อดับไปแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว จะเป็นของของใคร เป็นใคร เป็นตัวตนของใคร หรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดย่อมเป็นไปไม่ได้ จิตและเจตสิกเป็นเพียงสภาพรู้ ในสภาพรู้นั้นก็ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา สภาพรู้นั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีใครสามารถบังคับให้สิ่งที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์ ที่เรียกว่าจิต หรือเรียกว่าวิญญาณ หรือเรียกว่าสภาพรู้ และเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตนั้นให้เป็นไปตามอำนาจของตน คือให้เที่ยงอยู่อย่างนั้นไม่แปรเปลี่ยนให้คงที่อยู่อย่างนั้นเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นสภาพรู้อยู่อย่างนั้นตลอดไปได้ การพิจารณาไตร่ตรองให้เข้าใจตามความเป็นจริง ในสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นกายของเรา เป็นเราเป็นตัวตนของเรา คือรูปกายได้แก่การรวมกันของรูปทั้งหลาย และนามกายคือที่รวมกันเข้าของนาม ได้แก่จิตและเจตสิก ซึ่งอาศัยรูปกายนี้เกิดขึ้นและเป็นไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นและดับไปแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้ว และเป็นอนัตตานี้ การพิจารณารู้จักรูปก็ดี รู้จักนามก็ดี รู้จักเหตุและปัจจัยทำให้นามรูปเกิดขึ้นก็ดี รู้จักสภาวธรรมที่เป็นจริงของนามรูปที่รวมกันเกิดขึ้นและดับไปหมดไปหายไปสิ้นไป แปรไปเปลี่ยนไป ไม่ได้เป็นอัตตาตัวตน ไม่ได้เป็นของของใคร ไม่ได้เป็นใคร ไม่ได้เป็นสัตว์เป็นบุคคลใดๆ เป็นสภาวธรรมเช่นนี้เหมือนกันหมด คือเป็นสภาวะที่เป็นจริง ที่เกิดขึ้นและดับไป เป็นสภาวะที่ว่างเปล่า ธรรมะคือความจริงอันนี้ก็เกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ทั้งในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่น ริมรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่ เมื่อเกิดขึ้นอีกก็ดับ ไม่มีอะไรเหลืออยู่อีก คือเป็นธรรมะอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นธรรมะแล้วก็ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นของของเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เห็นก็เป็นธรรมะ เพราะเกิดขึ้นแล้วดับไป เมื่อดับแล้วก็ไม่เหลืออยู่ ไม่คงที่อย่างเก่า ย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม ได้ยินได้กลิ่นริมรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หมดไปหายไปสิ้นไป ว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้ นามรูปที่เกิดขึ้นและดับไปนั้นจึงเป็นสภาวธรรม คือเป็นสภาพที่เป็นจริงเช่นนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปอยู่ทุกๆขณะอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือแปรเปลี่ยนไปจากเดิมอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา มีแต่เกิดขึ้นและดับไป เกิดขึ้นและดับไปอย่างนี้ นั่นก็หมายความว่ามีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความว่างเปล่าและว่างเปล่า มีแต่ความแปรเปลี่ยนไปจากเดิมและแปรเปลี่ยนไปจากเดิม นามรูปจึงเป็นภัย คือถูกบีบคั้นและเบียดเบียน ไม่ให้คงที่อยู่ได้ ไม่ให้เป็นสุข ไม่ให้เป็นอัตตาตัวตนอยู่ตลอดไป เพราะการเกิดขึ้นและดับไป นามรูปแม้จะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เช่น การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เป็นเช่นนั้น แม้จะเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา เริ่มจากปฏิสนธิจนถึงขณะนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปแปรไปเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา นามรูปที่เกิดขึ้นในขณะปฏิสนธิก็ไม่เหลืออยู่ ขณะที่เป็นเด็กขณะที่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่เหลืออยู่ขณะที่ผ่านมาแล้วเมื่อกี้นี้ก็ไม่เหลืออยู่ นามรูปที่เกิดขึ้นในอดีตก็ดับในอดีต ว่างเปล่าในอดีต ย่อมแปรเปลี่ยนไปแล้วในอดีตไม่คงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน นามรูปในปัจจุบันเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้ว ก็จะไม่คงอยู่ไปจนถึงอนาคต แม้นามรูปที่เกิดขึ้นในอนาคตก็จะดับในอนาคต จะไม่เหลือคงอยู่จนถึงอนาคตข้างหน้าอีก นามรูปแม้จะเกิดหน้าที่ใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาในหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือเกิดเป็นรูปภพในสิบหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือนามที่ปฏิสนธิในอรูปภพสี่ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อเกิดแล้วดับแล้วย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อเกิดแล้วดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วย่อมว่างเปล่า ย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นของของใคร ไม่ได้เป็นใครไม่ได้เป็นตัวตนของใคร ไม่ได้เป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นผู้ชาย ไม่ได้เป็นสิ่งที่รักไม่ได้เป็นสิ่งที่ชังของใคร นามรูปที่เกิดขึ้นและเป็นไปแล้วอย่างนี้เรียกว่าเป็นธรรมะเรียกว่าเป็นธรรมดา เรียกว่าเป็นความจริงอย่างนี้ คือไม่มีนามรูปใดที่เกิดขึ้นแล้วปลอดภัย จากการเกิดดับ ปลอดภัยจากการไม่แปรเปลี่ยน หรือเป็นอัตตาตัวตนของใครๆตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใดๆเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นเช่นนี้ไม่ปลอดภัยเช่นนี้ เพราะถูกบีบคั้นเบียดเบียน ไม่สามารถคงอยู่ได้ด้วยภัยคือการเกิดและดับ นามรูปที่เกิดแล้วในภพน้อยภพใหญ่ แม้เกิดแล้วในปัจจุบันในขณะนี้ก็เป็นเช่นนั้น การเกิดแล้วและดับแล้วของนามรูปนั้นจะไม่เป็นประโยชน์ใดๆแก่นามรูปเลย เพราะเมื่อเป็นภัยจากการเกิดและดับแล้วนั้น จะเป็นประโยชน์อย่างไรกับนามรูป คือเกิดขึ้นแล้วดับไปย่อมมีแต่โทษนั่นเอง แต่เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า นามรูปนี้ไม่เกิดดับ นามรูปนี้เป็นของของเรานามรูปนี้เป็นเรา นามรูปนี้เป็นตัวตนของเรา นามรูปนี้เป็นของสัตว์ของบุคคล เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย นามรูปนี้เป็นสิ่งที่เที่ยง นามรูปนี้เป็นอัตตาตัวตน นามรูปนี้เป็นของของเรา เมื่อเป็นของเราแล้วก็อยากให้เที่ยงอยากให้เป็นสุข อยากให้คงที่อยู่อย่างนี้ตลอดไป การยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ก็เป็นความจริงแต่เป็นความจริงโดยสมมุติ ที่เรียกว่าสมมุติสัจจะ แต่ความจริงอันสูงสุดคือความจริงของความจริงที่เป็นสภาวะธรรม ก็คือ ว่างเปล่าไม่ได้เป็นของของใคร ไม่ได้เป็นใครไม่ได้เป็นตัวตนของใคร เป็นสภาพที่นอกเหนือจากอำนาจที่เราจะบังคับบัญชาให้เป็นไปตามความต้องการของเรา หรือให้เป็นไปตามความต้องการของใครๆได้ เพราะเกิดดับแปรเปลี่ยนและว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา ที่เคยยึดมั่นถือมั่นด้วยความรักความผูกพัน ด้วยความเสน่หาอาลัย ว่านามรูปนั้นเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เที่ยงสิ่งที่เป็นสุขสิ่งที่เป็นอัตตาตัวตน ก็ไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราไม่ได้เป็นของสัตว์ของบุคคล ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นผู้ชายตามที่เราเข้าใจตามที่เรายึดมั่นถือมั่นเสียแล้ว เพราะนามรูปนั้นเป็นอนิจจังคือเกิดดับเป็นทุกข์คือสภาพที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากเกิดและดับนั้น เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเพราะการเกิดและดับแปรเปลี่ยนไปแล้วนั้น การรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะไม่ได้เป็นเราทำให้เกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรมตามความเป็นจริง และความเข้าใจผิดความเห็นผิดได้ตามลำดับแห่งความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้น เป็นการดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดเป็นการดับความติดข้องต้องการอยากได้ เป็นการดับความผูกพันในสิ่งที่ไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราลงได้ เรียกว่าตีรณัฏฐานญาณ หรือเรียกว่า ตีรณปริญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการพิจารณาสภาวธรรมตามความเป็นจริง
สัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถา ตีรณัฏฐญาณุเทศ ว่าด้วยตีรณัฏฐญาณ คำว่าปัญญาเครื่องกำหนดรู้ ได้แก่ปัญญาเป็นเครื่องรู้ จริงอยู่ ปัญญานั้นเรียกว่าปริญญา เพราะอธิบายด้วยปริศัพท์ที่มีอรรถว่าซึมซาบไปว่า ความรู้ที่ซึมซาบไปด้วยสามารถแห่งสามัญลักษณะ มีอนิจจลักษณะเป็นต้น หรือด้วยสามารถแห่งการสำเร็จกิจของตน คำว่าตีรณัฏฐญาณ ได้แก่ ญาณมีการเข้าไปใคร่ครวญเป็นสภาวะ หรือมีการพิจารณาเป็นสภาวะ อรรถกถา ตีรณัฏฐญาณุเทศจบ